นนกุลสุดเศร้า สูญเสียคุณแม่เพ็กแฮอย่างไม่มีวันกลับ เปิดใจทั้งน้ำตา แฟนคลับคนบันเทิงร่วมไว้อาลัยแน่น เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 โลกออนไลน์และวงการบันเทิงไทยต้องเผชิญกับข่าวเศร้าครั้งใหญ่ เมื่อนนกุลหรือชานน สันตินธรกุล นักแสดงหนุ่มที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในไทยและต่างประเทศ ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักที่สุดในชีวิตของเขา นั่นคือคุณแม่เพ็กแฮ สันตินธรกุล ซึ่งได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนใกล้ชิด และแฟนคลับที่ติดตามผลงานของเขามาโดยตลอด นนกุลเลือกใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียของตนเองในการสื่อสารกับแฟนๆ โดยเฉพาะในอินสตาแกรม ซึ่งเขาได้โพสต์ภาพกำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่พร้อมข้อความสั้นๆ ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในความรู้สึก พร้อมว่าคุณแม่เพ็กแฮ สันตินธรกุลได้จากไปอย่างสงบ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครอบครัวเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ครับ ข้อความดังกล่าวแม้ไม่มีคำพูดฟุ่มเฟือย แต่กลับสื่อถึงความเศร้า ความรักและความเคารพที่ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะมอบให้ผู้เป็นแม่ได้ การจากไปของคุณแม่เพ็กแฮไม่เพียงเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวงสำหรับครอบครัวสันตินธรกุลเท่านั้น แต่ยังเป็นการสูญเสียที่สร้างความสะเทือนใจแก่แฟนคลับ และเพื่อนร่วมงานในวงการบันเทิงที่เคยสัมผัสความรัก ความห่วงใยและความอบอุ่นที่ครอบครัวนี้มีให้กัน มีรายงานว่าก่อนหน้าการเสียชีวิตไม่นาน นนกุลได้รีบเดินทางกลับจากต่างประเทศ เพื่อมาดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาสุดท้าย และอยู่กับแม่จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งการกระทำเช่นนี้ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้ง และความกตัญญูที่เขามีต่อผู้ให้กำเนิด ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขามักแสดงออกให้เห็นอยู่เสมอผ่านบทสัมภาษณ์ รายการโทรทัศน์และโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเล็กๆ อย่างการพาแม่ไปรับประทานข้าว ดูหนังหรือการพาแม่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ สำหรับพิธีทางศาสนา มีการจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความเคารพและศรัทธา โดยเริ่มจากพิธีรดน้ำศพในวันที่ 2 มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกา ตามด้วยการสวดพระอภิธรรมเวลา 18 นาฬิกา และจะมีการสวดพระอภิธรรมอย่างต่อเนื่องทุกคืน ตั้งแต่วันที่ 4-9 มิถุนายนเวลา 19 นาฬิกา ก่อนที่จะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันอังคารที่ 10 มิถุนายนเวลา 17 นาฬิกา ณ วัดธาตุทองพระอารามหลวงศาลา 23 ศาลาดุรงคพิทยา ซึ่งถือเป็นสถานที่สำคัญที่ใช้ประกอบพิธีศพของบุคคลในวงการบันเทิงมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากโพสต์ของนนกุลถูกเผยแพร่ โลกโซเชียลก็แทบจะหยุดนิ่งลงชั่วขณะ เพื่อร่วมไว้อาลัยกับเขา เหล่าคนดังจากทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผู้กำกับโปรดิวเซอร์และทีมงานเบื้องหลัง ต่างร่วมแสดงความเสียใจอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะนักแสดงร่วมรุ่นและรุ่นพี่อย่าง ต่อ ธนภพ เบลล่า ราณี วิน เมธวิน บิวกิ้น พุทธิพงษ์และพีพี กฤษฏ์ ที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยและให้กำลังใจ แอฟ ทักษอรหนึ่งในนักแสดงหญิงที่มีภาพลักษณ์อบอุ่นและน่านับถือ ได้เขียนข้อความว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ซึ่งข้อความดังกล่าวถูกแชร์ต่อในหลายเพจข่าว และได้รับการตอบรับจากแฟนๆว่า เป็นการแสดงความรู้สึกที่จริงใจและงดงามมาก แม้แต่แฟนคลับที่ไม่เคยพบคุณแม่เพ็กแฮเป็นการส่วนตัว ก็ยังรู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังใจที่แม่ได้ส่งผ่านมาทางนนกุล พวกเขาได้รวบรวมภาพและวิดีโอในอดีตที่นนกุลเคยบอกรักแม่ เช่นคลิปที่เขาพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือวันที่เขาอวยพรวันแม่อย่างเรียบง่ายแต่จริงใจ พร้อมข้อความที่สะท้อนถึงความรักที่แม่มีต่อลูกชายอย่างไม่มีเงื่อนไข แฟนคลับบางคนได้แสดงความรู้สึกผ่านข้อความที่ว่า คุณแม่คงภูมิใจมากที่มีลูกชายอย่างนนกุล และแม้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความเศร้า แต่เชื่อว่าความรักของแม่จะยังคงอยู่กับนนกุลเสมอ คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงปลอบโยนนนกุล แต่ยังทำให้คนทั่วไปได้ย้อนทบทวนถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ในครอบครัว ขณะเดียวกันมีรายงานว่า ผลงานของนนกุลที่เดิมทีจะเปิดตัวภายในเดือนมิถุนายนนี้ อาจมีการเลื่อนกำหนดหรือปรับแผนออกไปก่อน เพื่อให้นนกุลสามารถใช้เวลาในช่วงสำคัญนี้ในการอยู่กับครอบครัว และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอย่างเต็มที่ แม้ว่าทางต้นสังกัดจะยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าทีมงานทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ และเข้าใจสถานการณ์อย่างเต็มที่สำหรับนนกุลแล้ว การสูญเสียคุณแม่ในครั้งนี้อาจเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรัก ความผูกพันและความทรงจำอันล้ำค่าที่มีต่อคุณแม่เต็กแฮจะเป็นพลังใจสำคัญให้เขาก้าวเดินต่อไปในเส้นทางชีวิต ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเหมือนที่แม่เคยสอนเสมอมา แม้คุณแม่จะจากไปแล้วในทางกาย แต่จิตวิญญาณของแม่ยังคงอยู่ในทุกก้าวย่างของลูกชายผู้ภักดีคนนี้ และยังคงส่องแสงในความทรงจำของผู้คน ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ลูกคู่นี้